ได้หลักคิดหลักจิตวิทยาจากหนังสือ mindset เขียนโดย Carol S. Dweck แปลโดยพันนี ชูจิรวงศ์นะครับ ซึ่ง mindset เนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ความคิดนะครับ เอาชนะโชคชะตานะครับ ซึ่งจะประสบความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับแนวคิดแบบนี้นะครับ เราต้องมีกรอบคิดแบบพัฒนาได้นะครับ สติปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่พัฒนาได้นะครับ แล้วจะนำไปสู่ความสำเร็จที่จะเรียนรู้เลยมีแนวโน้มนะครับ จะอ้าแขนรับความท้าทายใหม่ๆเสมอนะครับ แล้วมุ่งมั่นต่อไปแม้จะพบกับความล้มเหลวนะครับ แล้วก็มองนะครับมองหานะครับบทเรียนใหม่ๆ แล้วก็พยายามทำซ้ำๆซ้ำๆนะครับ เพราะเชื่อว่าเป็นหนทางสู่ความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วเรียนรู้จากคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับ จากความล้มเหลว หรือจากการกระทำที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจนะครับ และที่สำคัญต้องหาแรงบันดาลใจจากผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ หรือจากคนอื่นนะครับ ด้วยเหตุนี้นี่เองจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากแง่คิดดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ